สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ วันนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนครับมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อนะครับ สำหรับ คณะศิษย์ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศนะครับ ก็ วันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรดีนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังจะทยอย คัดพระเก็บไว้นะครับเก็บไว้เพราะมันกระจัดกระจายอยู่พอสมควร เก็บไว้สักพักหนึ่งแหละเนาะ เดี๋ยวก็เอาออกมาอีก เวลาคนถามหรือเพื่อนกัลยาณมิตรถามทีก็ไปค้นไปรื้อมา เอามาถ่ายเอามาให้ชมกัน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเป็นเชิง กรณีศึกษากันทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ผมจะคุย กัน ในเรื่องของโค้ดเลขเก้านะครับเพื่อนๆ โค้ดเลขเก้าของหลวงปู่ทิม ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งก็แล้วกันนะครับไม่ได้ ชี้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาศึกษาไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับโค้ดเลขเก้าที่เจอเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เก้าอะไรบ้างนะครับบางคนก็ยังไม่เข้าใจในส่วนที่ว่าเป็นยัน ยันว่าเป็นเลขเก้าก็ไม่ใช่นะครับยันก็คือยัน นะครับ นะ เดี๋ยวมา ลุยกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับภาพที่เห็นนะก็เป็นรูปภาพเก่าของหลวงปู่นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับสร้างถวายแล้วก็ ปั๊มปั๊มตัวเลขนะครับปั๊มตัวเลข ก็จะ run number เหมือนกันนะครับ run number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งถึงเก้าชุดหนึ่งถึงเก้านะครับไม่รู้ว่าสร้างกี่ชุดละไม่รู้เนาะ ก็มันจะมีเลขหนึ่งเลข ถึงเลขเก้าแล้วก็เริ่มเลขหนึ่งถึงเลขเก้าใหม่ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้แหละตำแหน่งนะก็จะอยู่ประมาณนี้ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง อย่างอันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็พอจะเห็นรอยอยู่นะครับเป็นกระดาษหนังไก่โบราณนะครับเป็นกระดาษหนังไก่โบราณ นะครับเป็นรูปหลวงปู่ก็ค่อนข้างที่จะ หา หาภาพแบบนี้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตจังพอมีอยู่แต่ว่าถ้าเป็นกระดาษเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยไม่น่าจะหายากแล้วนะครับน่าจะหายากแล้ว นะครับ ที่มีมูลค่าที่เขาเล่นหากันเนาะเช่ากันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่มีจานนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เอาจานมาให้ดู ตัวนั้นนะเป็นเป็นสากลที่เขาเล่นกันมีอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เอามาให้ดูเดี๋ยวเข้าเข้าหลังนะครับ อันนี้จะชัดหน่อยเพื่อน โค้ดเลขเก้าจะชัดหน่อยนะครับตรงนี้ ตอกเกือบทะลุเลยนะครับผู้ทะลุเกือบจะขาดเลยนะครับ นะครับ จะเทียบเคียงปีได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมีวิธีการเทียบนะครับมันก็จะไปเทียบกับขุนแผนนั่นแหละ นะครับเดี๋ยวพวกเราดูโค้ดไปก่อนนะครับคนอื่นไม่ว่านะดูโค้ดนะครับโค้ด นี่นะครับโค้ดเลขเก้า แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดที่ เก็บได้นะครับเก็บได้เพื่อนเจอวัตถุมงคลตัวไหนเก็บได้เลยนะครับโค้ดเขาจะเป็น เลขเก้าเขาจะขอดหัวนะครับเพื่อน เขาจะขอดหัวกลมๆ นะครับขอดหัวกลมๆครับขอดหัวกลมๆเนี่ยเนี่ยเขาจะมีหัวตรงนี้ นะจะขอดหัวขอดหัวนะครับ นะ นะส่วนหางเลขเก้าหยักที่หนึ่งนะครับจะเสมอเลยนะครับนี่จะเสมอนะครับจะเสมอกันเสมอพื้น เนี่ยจะยาวลงมานะครับยาวลงมาเสมอกันนะครับนี่นะเสมอกัน เพราะเก้าบางเก้าจะลอยอยู่ข้างบนนะครับ เราจะอ่อนช้อยตวัดขึ้นนะครับสำหรับหยักที่สองนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับเพื่อนๆก็แคปไว้ และก็จะเป็นลักษณะการ ทิ้งจังหวะช่วงห่าง นะครับ นะทิ้งจังหวะช่วงห่างจะไม่ชิดนะครับ ตักมา เนี่ยทิ้งจังหวะช่วงห่างนะครับ โอเคนะครับ นี่โค้ดที่หนึ่งนะครับก้าวที่หนึ่งนะครับโค้ดก้าวแรกนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูโค้ดต่อไปนะครับ นี่เป็นโค้ดเก้า ที่สองนะครับ อ่ะขยายเข้ามาอีกนะครับ นะโค้ดนี้จะไม่มีจะไม่มีหัวกลมนะครับเพื่อน จะไม่มีหัวกลมหัวจะเป็นแทบจะเป็นจุดเลยนะครับ นะตัวนี้จะใช้ตอกโลหะนี่นะครับ หัวเขาจะเป็นจุดเลยจะไม่เป็นกลมๆ อะไรก่อนหลังเดี๋ยวว่ากันนะครับ นี่นะครับจะโค้งมา เสมอกันเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาจะอ่อนช้อย นะครับ นะจะเป็นลักษณะอ่อนช้อยนะครับ นะ อ่อนช้อยลงมาอย่างนี้นะครับ นะส่วนหยักที่สองก็โค้งตวัดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ไม่อ่อนนะครับตัวนี้จะแทงลงมาเลยนะครับมาดูใหม่นะครับเทียบกัน นี่นะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะแทงลงมาตรงๆนะครับ หยักแรก หยักตัวนี้จะอ่อนช้อยสักหน่อยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ไซส์เขาจะต่างกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นโค้ดตัวที่สองนะครับโค้ดเก้าที่สองนะครับเก้าที่สอง เห็นนะครับแคปไว้นะ นี่เลยนะครับ โอเค ไม่ได้ใบหวยเด้อไม่ได้ใบหวย อ่ะต่อไปนะครับโค้ดตัวต่อมานะครับ ปรากฏอยู่ในพระขุนแผน วาระหนึ่งห้าครับ จะชัดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเอียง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 ให้เพื่อนได้เห็น นี่เลยนะครับอันนี้จะคล้ายๆกับโค้ดตัวแรกนะครับเพื่อน คล้ายกับโค้ดตัวแรกเลยนะครับก็คือจะมีขอดหัว กลมๆอ่ะ คล้ายๆกับเครื่องหมาย question mark กันเนาะ แล้วก็หยักที่สองเห็นไหมครับหยักที่สองตวัดขึ้นไปตรงๆนะครับ จะไม่แอนนะครับจะไม่แอนนะครับตวัดที่สองนะครับจะขึ้นตวัดขึ้นไปเลยนะครับ นะเป็นการผสมผสานกันแล้วโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดที่สามนะครับ เจอโค้ดนี้ก็เก็บได้นะครับ นี่นะครับ เนี่ย มีหัวเหมือนกันหัวใหญ่แล้วตวัดลงมาอันนี้ตวัดขึ้นไปก็จะอ่อนช้อย ตัวนี้ตวัดขึ้นไปตรงๆนะครับ ปรากฏอยู่ในขุนแผนสิบห้านะครับ นานแล้วนะครับพระองค์นี้ไม่ใช่เพิ่ง มานะครับ น่าจะใช้เป็น อองค์ครูได้เหมือนกันนะครับในยุคของเนื้อข้าวเหนียวสุกยุคต้นๆเลยนะครับ ต้นของสิบห้านะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่พิมพ์นิยมก็ตามใครเล่นยังไงชอบยังไงก็ไปตามนั้นนะครับดูนะครับพระองค์นี้ ครับเก็บไว้นาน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 มากนานมากนะครับ นะครับ นี่นะ โอเคทีนี้ มาดูโค้ดต่อไปนะครับโค้ดตัวต่อไป โค้ดเลขเก้า สามแล้วนะครับสามแล้วนะครับเพื่อน มาดูโค้ดสี่ ตัวนี้โค้ดตัวนี้จะมาท้ายๆเลยนะครับท้ายๆหนึ่งหกเลยนะครับตัวนี้นะ หนึ่งห้าหนึ่งหกเลยนะครับ นี่เลยนะครับปีหนึ่งห้าหนึ่งหกเลยนะครับโค้ดตัวนี้ นะครับลงมาจะเป็นทีทีนะครับเพื่อนนะ จะลงมาหยักๆแล้วทีที แล้วก็ดันขึ้นข้างบนเลยนะครับนี่ดันขึ้นข้างบนเลยนะครับโค้ดตัวนี้ ปรากฏเห็นในปีหนึ่งห้าหนึ่งหก สำหรับโค้ดเลขเก้าตัวนี้นะครับชัดหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวจะเอียงพยายามเอียง โอเค พอเห็นนะครับแคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะ เอาไว้ดูครับเอาไว้ดูจะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีหัว นะเอาไว้ศึกษาครับเอาไว้ศึกษา ตัวนี้น่าจะเห็นชัดอยู่เดี๋ยวขยะเอา เห็นไหมเนาะมันก็แสงนอนเพื่อนเนาะ เอาลอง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 หลบแสงดูบ้างเอาเอาโอเคโอเคโอเค โอเคนะครับ เก้าที่สี่ครับเก้าที่สี่ดูรูปทรงนะครับจะตบัดขึ้นแบบนี้ เก้าที่สี่ตัวนี้จะเจอเยอะนะครับเพื่อนเจอเยอะตัวนี้ออกมาเยอะเลย นะครับ ผมก็จะดูตามอยู่ตามอยู่เรื่อยๆนะครับตามอยู่นะครับตามอยู่ยังตามอยู่ นะครับ แล้วก็มาโค้ดที่ห้าครับ โค้ดที่ห้าที่เป็นโค้ด นะที่อยู่ปรากฏอยู่ในเนื้อทองแดงของกริ่งชินบัญชรเก้านี้นะครับ นี่นะครับเก้านี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับเก้านี้ นะอยู่ในกริ่งชินบัญชรนะครับ ก้นกริ่งชินบัญชรที่มีตัวเลข ตัวเลขของรุ่นนี้ก็จะมี run number แบบนี้ทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับ ให้เพื่อนดูไปแล้วนะครับให้เพื่อนดูไปแล้วนะครับกริ่งชินบัญชร ครับ โค้ดณเม็ดงาณเม็ดงาก็ให้ดูแล้วนะครับมีกี่แบบนะครับ นกอ้วนนกผอมอะไรต่างๆไปแล้วนะครับ นกวายุพักไปแล้วนะครับเอาให้ไปดูแล้วล่ะเพื่อนๆก็ไปดูคลิปเก่าๆ ก็พอเก็บได้นะครับชุดนี้นะ แล้วก็ เก้าต่อไปคือเก้านี้นะครับ ก็คือเก้าในยุคเล่นแรกแปรธาตุนะครับเก้านี้นะครับ ที่มาพร้อมกับโค้ดศาลานี่นะครับเป็น แบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้เพื่อนแคปไปเลยนะครับเก้าแบบนี้ก็ หยิบหาได้นะครับหยิบหาได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะที่ผมชอบที่สุดผมชอบเก้าตัวนี้นะครับเพื่อน เก้าตัวนี้ชอบที่สุดเลยนะครับนี่ นี่แหละเก้าตัวนี้นะครับเก้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับลึกๆเลยนะครับ โน่นเลยน่าจะถึงไปสองพันห้าร้อยแปดนะครับเก้านี้นะตัวเก้าตัวนี้นะครับน่าจะลึกถึงสองพันห้าร้อยแปดนะครับ เป็นเก้าตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆกับรูปถ่ายอันนี้นะครับเก้าตัวเดียวกันเลยนะครับ เก้าตัวเดียวกันเลยนะเก้าตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเก้าตัวเดียวกันนะครับเก้าตัวเดียวกัน นี่ตัวนี้ผมชอบที่สุดก็คือโค้ดเก้าตัวนี้นะครับนะดูแล้วสวยงามแล้วก็ มันโยงกันไปหาได้นะครับแสดงว่าก็รูปภาพตัวนี้ก็น่าจะยุค สองพันห้าร้อยแปด เป็นอย่างน้อยนะครับนี่นะครับ สองพันห้าร้อยแปด นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับนี่นะครับโค้ดเรื่องโค้ดเลขเก้า ถ้าดูองค์เดียวไม่ได้ดูสังเกตดูยากครับไปไม่เป็นนะครับเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องโค้ดมาคุยกันสักหน่อยนะครับเอาให้เห็นนี่เป็นขุนแผนนะครับเพื่อนๆขุนแผนนะครับ เพราะ สองพันห้าร้อยแปด ขุนแผนเขาจะมีบล็อกไม้นะครับบล็อกไม้ตะเคียน สองพันห้าร้อยแปด ถึง สิบสอง นะครับเยอะเลยนะครับแต่ ชุดนี้นะชุดบล็อกไม้นี่จะไปอยู่ที่มาเลสิงคโปร์กันหมด นะครับข้อมูลเป็นอย่างนั้นเขายกไปเป็นเป็นโอ่งเลยนะครับยกไปเป็นโอ่งเลยนะครับ นี่เลยนะครับชุดนี้ก็ถือว่าหาไม่มีนะครับเนี่ยนะครับเขาจะลงยางนานะครับมันเชื่อมโยงหากันหมดจาก สองพันห้าร้อยหก มาถึงตัวนี้นะครับมันเชื่อมหากันได้ นะครับ ส่วนเก้าตัวนี้นะครับสองทั้งสองเก้านี่แหละ นะเก้าตัวนี้ก็ น่าจะเป็นยุค มาต่อมายุคต่อมานะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกมาไล่ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้าชุดนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ผมยังไม่ปรากฏนะครับถ้ามีอะไรยังไงเดี๋ยวจะ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไป ส่วนอันนี้ไม่ใช่เก้านะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ใช่เก้านะครับเป็นยันนะครับเป็นยันแต่หลาย รุ่นนะครับปรากฏอยู่ในเหรียญเจริญพรจะใช้ชุดนี้นะชุดนี้จะเป็นชุดตอกเหรียญ หลายหลายหลายอันก็ใช้เก้าตัวนี้ไปไปปนหรือไปอยู่ใน ตัวเลขนะครับที่ run number นะครับตัวนี้เป็นยันนะครับเพื่อนๆเป็นยันเป็นยันนะครับเป็นยันไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เป็นยันนะครับนี่นะเนี่ยนะครับเป็นยันนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับ เนี่ยเป็นยันอุณาโลมเปิดอุณาโลมปิดนะครับเป็นยันนะครับเห็นไหมครับเนี่ย แต่หลายอันก็เอาไปใช้เป็น ตัวเลขก็มีก็ปรากฏอยู่ในเหรียญเจริญพรนะครับ โอเคนะครับวันนี้คุยกันเรื่องโค้ดของเลขเก้านะครับประมาณหนึ่งเบื้องต้นยังไม่ลงคุยอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับเอาให้เห็นภาพซะก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนอนเพื่อนเนาะ โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ลงสั้นๆประมาณนี้นะครับสิบกว่านาทีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่แน่อาจจะลงอีกนะเพื่อนนะขอบพระคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับขอบพระคุณผู้ที่ ผู้ที่บริจาค สมทบค่า อาหารนะครับให้กับผู้ที่โดนกักกัน โอ้สุดยอดน้ำใจจริงๆนะครับเมื่อวานได้ทำอาหารไปชุดหนึ่งแล้วนะครับไปให้คุณหมอผู้ เป็นด่านหน้ารวมทั้งผู้ที่มาตรวจ หาเชื้อโควิดรอบสองนะครับขอบพระคุณนะครับน้ำใจมิตรภาพกัลยาณมิตร สาย หลวงปู่ทิมนะครับโดยเฉพาะจากช่อง สะออนอุดรทีวีนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสายบุญทั้งนั้นนะครับขอบพระคุณนะครับขออนุโมทนาสาธุ ไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณนะครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป ครับผมสุดท้ายก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกได้ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคนเนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนครับมีความสุขทุกทิวาราตรีพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ